ครับ สวัสดีครับ ผม Eto Gamer นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของ quest สำรวจ เอ่อ บ่อน้ำนะครับผม โอเคเรามา ดูกันเลยดีกว่าครับ เอ่อ quest เนี้ยผมทำไปแล้วนะครับ เมื่อเราได้กุญแจมาเปิดบ่อน้ำแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมี quest สำรวจใต้พื้นที่บ่อน้ำครับ แล้วก็ลงไปเลยครับ แล้วก็เก็บกล่องเก็บอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มันจะมีหินอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราใช้ธาตุไฟนะครับ ตีนะครับ ตีเสร็จเราก็เดินมาเลยครับ เดินเข้าไปข้างในเลยครับ พอมาถึงตรงนี้ครับ ก็จะมี เหมือนกับลูกไฟนะครับ เป็นธาตุสายฟ้านะครับผม แล้วก็จะมีกล่องอยู่ ให้ท่านผู้ชมเนี่ย เก็บกล่องให้เรียบร้อยนะครับผม โอเค น่าจะมีกล่องข้างล่างด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดาวนะครับผม จะมีดาวอยู่ตรงนี้หนึ่งดวงนะฮะ ซึ่งผมเก็บไปแล้วนะครับ โอเคครับ ส่วนปัญหาถัดมานะครับผมก็คือ เราจะต้องเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้เราไม่สามารถเข้าได้ครับผม ให้เราปีนกลับขึ้นไปนะครับผม ปีนกลับขึ้นไปครับ ทางนี้ ให้เรามาอยู่ตรงที่แรกนะครับผม แล้วก็เห็น ก็หันมาทางขวา เออ ขวามือครับผม แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยปีนเลยครับ ปีนตรงนี้ครับ ตรงท่อนไม้เนี่ยครับ ปีน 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 กระดึบ กระดึบเข้าไปครับ นี่ครับ เราก็จะมาอยู่ตรง มันจะมีช่องเล็กๆอยู่ครับผม ตรงปีนเข้ามานะ ตรงรูตรงนี้แหละ นี่ครับผม เข้ามาได้แล้วครับ เมื่อเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะต้องมาที่แท่น ตรงนี้ครับผม แล้วก็ ทำการวาดนะครับผม ตามแบบนู้นเลยครับ ตามอักษรนะครับ เป็นกลุ่มดาวประมาณนี้นะครับผม อันนี้หนึ่งนะครับผม อันนี้สอง อันนู้นสามนะครับผม ส่วน แล้วก็อันนี้สี่ แล้วก็อันนี้ห้านะครับ นี่ครับผม ทำตามกลุ่มดาวเนี่ยครับ ที่เขาขีดเส้นไว้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็มากดแล้ว แล้วจะมี monster ออกมานะครับผม หนึ่งตัวครับ ให้เราฆ่าเลยครับ quest ที่จะเสร็จสิ้นนะครับผม ผมก็ทำไปแล้วนะครับ ส่วนตรงนู้นผมยังไม่ได้เข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ อ้าว เข้าไม่ได้ซะงั้น เมื่อกี้ยังเข้าได้นะครับ ตอนแรกผมเข้าได้นะ แต่ตอนนี้เข้าไม่ได้แล้ว จังหวะนี้นะครับ ผมก็เลยลองเปลี่ยนตัวละครดูนะครับ แต่สรุปแล้วมันไม่ใช่นะครับ ก็คือเราต้องไปกดตรงที่ต้นไม้ก่อนนะครับผม เราจึงสามารถผ่านบาเรียไปได้นะครับผม สักครู่นะครับผม อ๋อ เราต้องเก็บอันนี้หรือเปล่า อ๋อ เอาผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว คือ คือ เราต้อง เราต้องไปกดไอ้ตรงนั้นอ่ะ ตรงพุ่มต้นไม้อะครับผม แล้วก็เข้าไปนะ คือผมไม่รู้ไง เอาเป็นว่าผมอยู่ตรงเนี้ยประมาณสักพักใหญ่ๆเลยนะ ประมาณเกือบ สามสิบนาทีได้นะครับ ก็คือผมเข้าไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันใช้อันนี้ได้นะ ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย เอาจริง โอ้โห ผมก็ดันไปหาทาง ผมก็ไปหาทางปีนขึ้นอ่ะ หาทางปีนขึ้นอ่ะ ซะงั้นอ่ะ จบแล้ว โอเค ไปกันต่อครับ นี่นะครับผม เก็บให้หมดครับ มีอะไรเก็บให้หมดครับ รู้สึกว่าจะมีกล่อง กล่องทองซะด้วย นี่ครับผม แล้วก็จะมีทางปีนขึ้นไป โอเคครับ พบโจรสองคนครับ จัดการครับ ด่วน โอเคครับ จบแล้วครับ แล้วก็ไป quest ต่อไปได้เลยครับ
Take flight!